สวัสดีทุกคนเลยนะครับ พบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube นพนันทีวี กับคำทำนายดวงชะตาท่านที่เกิดในวันเสาร์คำทำนายครอบคลุมระหว่างวันที่ 16 ถึง 31 มกราคม 2565 โดยใช้ไพ่ยิปซีทำนายเรื่องของหน้าที่การงานการเงินความรักและสุขภาพ โดยคำทำนายนี้เป็นภาพรวมของทุกท่านที่เกิดในวันเสาร์นะครับ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่เรื่องการงานสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ได้ไพ่สเตรงผู้หญิงเก่ง ไพ่ใบนี้ก็จะบ่งบอกนิสัยใจคอของท่านที่เกิดในวันเสาร์ว่า ในช่วงปลายเดือนมกราคมนี้ จะเป็นคนที่เอาแต่ใจตนเองและเห็นคนอื่นด้อยกว่า จนบางครั้งอาจจะเกิดปัญหาได้สำหรับเรื่องหน้าที่การงานนั้นก็มีเกณฑ์ว่ามีปัญหากับเพื่อนร่วมงานเพราะบางครั้งนิสัยใจคอเข้ากันไม่ได้ หรือบางทีท่านที่เกิดวันเสาร์ก็มีความมั่นใจในตัวเองมากเกินไป เพราะฉะนั้นก็ควรจะลดทิฏฐิลงมาบ้าง ปรับตัวเข้าหากันเพื่อให้การงานเต็มไปด้วยสัมพันธภาพที่ดีต่อกัน การเงินได้ไพ่ The World ในช่วงวันที่ 16 ถึงวันที่ 31 มกราคม 2565 นั้น ก็บ่งบอกไว้ว่าท่านที่เกิดวันเสาร์มีโอกาสได้โชคลาภแบบฟลุกๆ การเงินสะพัดคล่องมือ มีรายได้ มีโชคลาภมาจากการเดินทาง นอกจากนั้นก็มีโอกาสที่มีเงินมาจากหลายๆทาง ส่วนใหญ่ก็จะมาจากสิ่งที่เราเคยลงมือทำไปแล้ว จะออกดอกออกผลตอบแทนในช่วงนี้ ด้านความรักได้ไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราช ก็บ่งบอกไว้ว่าด้านความรักมักจะเจอคู่แท้แต่ค่อนข้างยาก เนื่องจากมักจะเป็นคนหัวโบราณออกเฉยๆ นอกจากว่าบางท่านอาจจะเจอคู่ครองคนรักที่มีอายุมากกว่า หรือหากมีการแต่งงานก็จะต้องเป็นไปอย่างพิธีการและถูกต้องตามประเพณี ด้านสุขภาพนั้นได้ไพ่จัสติก เมื่อไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นมาท่านที่เกิดวันเสาร์ก็สบายใจได้เลย ส่วนมากจะไม่ค่อยมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคำทำนายดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ระหว่างวันที่ 16 ถึง 31 มกราคม 2565 ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนมีความสุขสวัสดิภาพ และโชคดีรับปีใหม่ด้วยกันทุกคนนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ